แดดแรง แสบร้อนผิว สาเหตุของการเกิดฝ้า กระ ผิวไหม้เกรียม แห้งกร้าน และหมองคล้ำ เจลกู้ผิวไหม้แดด พร้อมปรับผิวดูกระจ่างใส ด้วย Anyathip After Sun Soothing Gel สูตรเย็นสดชื่น ปลอบประโลมผิวแบบขั้นสุด ฟื้นฟูผิวหลังจากโดนแดด ลดอาการอักเสบของผิว เพิ่มความชุ่มชื้น ช่วยเพิ่มความกระจ่างใส ลดความหมองคล้ำ After Sun Soothing Gel มีส่วนประกอบหลักเป็นอะโลเวรา 200X เจลว่านหางจระเข้สูตรเข้มข้น ช่วยลดการอักเสบของผิว ทำให้แผลหายเร็วขึ้น กระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ เสริมด้วยสารสกัดจากพืชสีเขียว กรีนอกเซีย 3 จากประเทศเกาหลี ช่วยปรับสมดุลระหว่างน้ำกับน้ำมันในผิว ให้ดู glow แบบมีสุขภาพดี แถมยังมีส่วนประกอบของโซเดียมไฮยาลูรอเนตช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิว ลดริ้วรอยเหี่ยวย่น และความแห้งกร้าน มีส่วนประกอบของแรมโนซอฟ HP 1.5P ตัวช่วยดูแลปัญหาผิวระคายเคือง การแพ้จากสาเหตุต่างๆ และยังมีส่วนประกอบของวิตามิน E B3 และ B5 อีกด้วย มาดูแลสุขภาพผิว ให้ผิวสุขภาพดี อ่อนโยน ไม่ระคายเคือง ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิว Anyathip